แม่เสียงสูบตัวนี้นะว่ามืออื่น
อ่าเตรียมไว้แล้วทูบ
มืออื่นเจ็บสิมามาแหงสิมา
อ่า
ฝันดีมีอะไรเด้อท่านเอาฝันตัว
หืม
เออ
ฝันมาได้เกี่ยวเขาเมื่อคืนเนี่ย
ทูบอะไร ทูบอะไรล่ะแม่
ทูบที่สิจุดจัก
ทูบ
โอ
หน่อยนี่
ที่สิจุดจักตัว้ใด
คือเตรียมตัว
ค่ะ
อ่า
อ่าทูบที่เสียมาจุด ขวาน้ำปูเพิ่นแต่บ่ให้ได้จุด
จ้า บ่ทันได้จุดแล้วเนี่ย ยังอยู่ในถุงใหญ่อยู่เนี่ย
เออ แพ็คซ่องไว้พี่น้องเอ้ย
เออเนี่ยเพราะว่า
ก็คือ ระบุเลยว่าต้องเป็นทูบ
ต้องเป็นทูบตัวนี้
ดอกนี้เท่านั้นเนาะ
อืม
ว่าฝันเมื่อคืนเนี่ยฝันว่าในเจียวเขาอยู่ในหน้าธงนี่แหละหน้าธงไถไว้เดี๋ยวนี้แหละ
เกี่ยวเขา
โอ้ได้เกี่ยวเขา
ค่ะ คือเมื่อก่อนเรากับเจียมบ่ตะกี้มันเป็นทงหน้าเจียวๆบ่
ครับผม
เจียบมาบ่เป็นจังซี่
อืม
มือเจียบมามือนี่วันนี้คือ
อืม
ค่ะ
พื้นที่มันคือเก่าดิน
อ่าไม่เหมือนค่ะกำลังทำปรับปรุง
อ่าแมน
เพราะแม่กับปรับปรุงของแม่ไปตามสไตล์ของแม่
เดี๋ยว อืมอืมอืม
ตามสภาพของแม่แม่ก็ฝัน
อืม
กัน
ก็ฝันว่าได้ เกี่ยวเขาเมื่อคืนเนี่ย
โอ
รถเกี่ยวเขามาเกี่ยว้เขาในหน้าเนี่ย
กำลังไถให้อยู่ได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ะ แต่หันละมือนี่ก็เลยเลิกงามย่ำดี
เออเลิกงามยามดีเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
กระส่วนพ่อเสิร์ตมา
อ่
อืม
พ่อเสิร์ตก็เป็นสาขาของแม่หน่อยคือกัน
า อ่าพอเสิร์ฟสูตรเด็ดเออ
พ่อเสิร์ตสูตรเด็ดสูตรมุนน้ำพ่อกัน แต่เท่านั้นละ
เออ
มือนี้สิมาขอเลขขอเบอร์
อ่าอ่า
อ่า
น้ำปูแสนคำ
ครับผม
จ้า
เอาจังว่าเบิ่ง
อืมก็จัง
ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
รับ
ต้มไหวไหวพี่น้องเอ้ย้
เอ ย
สาธุ สาธุ สาธุโอมนะโมเป็นที่ตั้ง
สาธุ
เอาอาระหังมาว่า สวากขาโตมาพร้อมสุปฏินั่นต่อมา ลูกหลานมาขอกราบไหว้ปู่แสนคำมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอตัวเด็ดตัวดีน้ำปูในเมืองวันพุธ
ค่ะ
อืม
อืมโคตร
ให้ปู่นี่โปรดภายลูกหลานเพราะว่า FC เพิ่นเขาติดตามหลายจะได้ตัวได้นั่นก็แล้วแต่ปู่ที่โปรดที่ภายลูกหลานเพราะมื้อนี้พอเกิดก็ได้มาเป็นตัวแทนของแม่น้อยเพิ่น
ครับผม
เออเป็นตัวแทนให้แม่น้อยพอส่วนหมดเสือต่างหากเด้อนี่ของปู่แสนคำเด้อปู่พี่น้องป้องไปก็ได้
อ่าครับผมเนาะ
FC ทั้งหลายก็พิจารณาญาณเอา
อ่า
พอเสือกระจุดธูปเก้าดอกคือเก้าหั่นแหละ
จ้า
สามดอกแรกก็คุณพระศรีรัตนตรัยสามดอกสารกับครูบาอาจารย์แต่สามดอกสุดท้ายก็คือ เทวดาฟ้าดินทั้งหลายที่เพิ่นรับรู้นำให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นสิ่งมงคลให้ที่มาเกิดเก้าทุกอย่างเนี่ย มันเป็นเป็นสิทธิผลมาแต่ไปมันเป็นสิทธิผลให้มีแต่แนวสุขๆกันมาและลำด้วยเด้อจ้า
ที่เป็นแนวดีเข้ามาแล้วค่ะสาธุสาธ
สาธุสาธุครับผม
ุ
อ่า
ขอให้มหาเฮงร่ำร่ำรวยรวย
ขอให้มารอลุ้นเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อผู้ใดก็ได้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อเอาแต่แอดจุดนะคะเอาเอาไปให้แต่แอดลูกเอาเอาเทียนไป
เอาเทียนมาลูกเทียนมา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 
อยากจะต่อ
เทียนใหญ่ๆไปเลย
เทียนมาค่อยจุด
บรรยากาศนะคะกลางทุ่งนาพี่น้อง
น้องท่านมาเอาไปนี่
ลม
ลมโชย
ไปตรงนี้
เนาะลมก็สิแห้ง
อันนี้ลูกศิษย์ให้แม่เจี๊ยบ
เออเอา
ลมก็สิแห้งเด้อพี่น้อง
เออลมแรงสักหน่อย
ลมแรงจักหน่อย
แต่แอดอยู่ตรงนี้นี่
ครับผม
เอ๊ะ
อ่า
อืมอย่าเพิ่งลูกอยู่เฉยๆน้องธันวา
อืม
ว่ามา
ติดตามไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง
อืม
รอถ้าเบิ่งช็อตเด็ด
อา
แฟนคลับพ่อเสือก็ใจเย็นๆไว้
อา
สิรู้มื้อนี้ละ
อา
อืม
ได้รู้กันทั่วหน้าเนาะครับเนาะ
ใจเย็นๆค่ะ
อ่าจุดไปแล้วปักตรงไหนนะคะ
เยอะก็
นะคะ
เนี่ยต้นมะพร้าวแต่มือนี่ก็มีเฮ้ยตา ขอโทษค่ะอืมอ่ะ
เอา
อืมใส่ระบาด
ลุ้นไปด้วยกันค่ะพี่น้อง
อ่าไปน้ำกันเฮงๆน้ำกัน
อืม
อ่าแห้งๆดำๆรวยๆแล้วค่ะเด้อ
ดูแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นว่าปู่
เออปูเอ้ย
เพิ่นจะให้ตัวใดเนาะสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง
อืม ที่จุดไม่ได้ทันว่า
ปักในหลุมก็ได้
อืมเอาเลยทันว่า
บัดนี้อยากมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกไม่เอานั้น
กำลังรอ
กล่าว กล่าวคำลา น้องธันวานี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย สาธุสาธุ
ไม่ไม่ไม่น่าต้องเอาดินเอาดินธรรมดามาใส่ใส่
มันบ่ได้ใส่หรอกค่ะ
อืมลืมใส่
บอกให้เจ้าไม่เฮ็ดเจ้าบ่เฮ็ดนี่
อืม
บ่รู้เดี๋ยวบ่ได้แต่งไว้เนาะ
อ่ะฝากด้วยค่ะอืม
จ้า
จุดไปแล้วนะ
จ้า เอาศูนย์อีกสะบอกเก้า
ยังแม่
อืม
เก้าเก้าเก้า
อื้อ
อ๋อเอาเอามาตัวนี้ก็มา
เออ
อ่า
มาตัวนี้ก็มา
เอาตัวไหนก็มา
มาตัวไหนก็มา
มาตัวนี้ก็มาโลดผู้ให้ก็คือกันละ
เออนี่เออนี่นี่เดี๋ยวเราไปหายาคำ
มาตัวนี้ก็มาเลย
อ่าตัวไหนก็ตัวนั้นแหละเนาะ
แก้ว
เออมาตัวนี้ก็มาเลย
ไปด้วยเดี๋ยวค่อยไปไปด้วยกันทุกคนนั่นแหละ
แล้วพอเสือกับที่มีแนวทางอีกให้เบิ่งจ้าจ้าคือกันนั่นล่ะ
อาอ่า
เดี๋ยว
สิตรงกันบ่ติ
ตรงกันว่ากับของพ่อเสืออ่ะ
อ่า
เพราะท่านได้เปิดตัว
อืม
บ่ได้เปิดตัวเนาะเดี๋ยวรอพี่น้อง
ว่ามือนี้เฮากลับมาขอ
คันพอเสือได้วิเคราะห์และแม่นย่ำเป๊ะแล้วดิ
จ้า
เออ
ไปเฮ็ดไปเฮาก็เกิดกับมหาเฮงเฮาก็ใหญ่กับมหาเฮงห้ามแปรพัก
อืม
ว่าได้แปลพักพอพอเสือขนาดนั้นได้กลุ่มพอเสือกับบ่ลง
จ้า
ล่อสั่งมาให้กับเจี๊ยบของหาเท่านั้นแล้วก็จะเปิดตัว
คือให้เกียรติมหาเฮงกับเกียบ เพราะว่าเฮาใหญ่น้ำเพิ่นเฮาเกิดน้ำเพิ่น แม่น้อยก็บ่ได้อิหยังเพราะว่าก็คือขอ เพิ่งบารมีของปู่พุ่นละว่างจอกหลอกพุ่นละปู่สิงห์ล่ะเพราะว่าก็คือมานำมหาเฮงอยู่แล้วฮู้อยู่ว่าเพิ่นมานำมหาเฮงมื้อนี้
เอาคือว่าซั่นลำบาก
เพิ่นมาเพิ่นมาอยากเบิ่งว่ามันเป็นจังไดเพิ่นอยากมาเที่ยวมาหยังซี่นะเพิ่นอยากมาสัมผัสพิเศษคือกันก็คือมานำก็บ่มีปัญหาเพราะว่าซุมนี้ก็เป็นบักหอยลอยน้ำค่ะจ้ะสาธุ
มื้อนี้มันล่มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มันล่ม ส่องสิเร็วอยู่ปูสิปล่อยเร็วอยู่
โอ้ปู่อยากป้าแต่เวลาแล้วนะพ่อเนาะ
เออได้เวลาแล้วเพิ่น้ว่าเพิ่นว่าพุธพฤหัสเสาร์ศุกร์เสาร์ง่ายแก่
โอ
เออ
ฮ่า
จันทร์เที่ยงแค่อังข้างค่อยคำลงเพิ่นว่า
ฮ่า
อืม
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 กันยังก็พ่อ
พุธพฤหัสเสาร์ศุกร์เสาร์ง่ายแก่
อืม
จันทร์เที่ยงแค่อังคารค่อยคำลงเพราะในมื้อนี้ก็เลยเลิกกันละก็ง่ายแก่ๆจักหน่อย
อืม โอ้ ยก็คือเก้าศูนย์นี่
อืม
อิหยังกระทางให้มันเป็นไปรอด
เออ
ให้มันไปรอดเรื่องจะไม่จะไปซีเรียส
เออ
เออ
อะไรจะเป็น
อืม
เดี๋ยวจะเกิดก็เกิดเถอะละ
ไปได้ล่ะพี่น้องเออ
เออเป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
โอ้
อะไรจะ
ผม
แนวทางซื่อๆเนาะ
โอ้
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
ย
เออ
ล่มพัดไว้ไว้เดี๋ยวปูมือนี่เป็นจังไดคือล่มดีแท้
เป็นนั้นก็เป็นไปเลย
หัวออกมาแล้ว
เออ
สามเลขสอง
เออ
โอ้ยน้องคันว่านี่
เออแผนกลุ้นก็มีลุ้นแบบดีใจด้วย
เออ เออ
สอง
อ้าวกำลังมาแล้ว
ขั้นขั้นขั้นจะให้เป็นไปได้น่ะให้ตรงของประเสริฐเป๊ะเลยแห่งดี
เออ
โอ
เออให้ตรงกันเป๊ะเลยแห่งดีนะ
้ เป๊ะๆนะปูเด้อ
อ่า
อืม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ค่ะ
นั่น
อ่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอโชคขอลาภโอ
ขอสุขขอลาภคุ้มเสือของส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ
้ เออ
เราก็ต้องเปรียบเทียบค่ะ
มาแล้ว โอ้โห
ความน่าจะเป็น
เออ
อ่า
มาแล้วกำลังวิ่งมา
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ
อืม
หาแนวทางค่ะ
เออสวยมากเลยแม่
แฟนทั้งอีสานใต้ก็ติดตามแม่น้อยหลาย
เออ
ส่วนมากอีสานใต้หลายๆเนาะ
อืม
เออ
อืม
อืม
นี่สิอยากขึ้นมาดำหน้าซอยบ่
มาโหลดแม่น้อยให้ได้แล้วนี่
เออ
อ่าหาได้แล้วพอดีเลยผู้ผู้ใดอยากลงก็ลงเล่นตมว่าเป็นหยัง
อื ม
เออ
จ้า บุญนันหกก็ยังมีทั้งหนาเพราะว่ากะสะพานบุญคือเกี่ยวกับมหาเฮงค่ะ
ครับผม
เห็น
เลขสอง
เลขสองมา โอ้โห
อืมเพราะว่าใส่สะพานบุญตรงนี้
เฮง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 ค่ะ
ว่าเพิ่นมีแนวทางสะพานบุญตัวนี้ แม่ก็ใส่จุดนี้พ่อแอดก็ใส่น้ำกันก็คือพ่อแอดแล้วก็สิมีมันสูตรของเราเนาะ
ครับ
อืม
อันนี้ของแม่น้อยก็ใส่สูตรนี้
ค่ะ
สูตรของปู่ของเฮา
เนี่ย
ปู่แสนคำ
หรืออาจจะมากขึ้นกันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
แล้วก็
ครับผม
อืม
บ่แน่นอน
รอติดตามไปด้วยกัน
อืมรอติดตาม
เพราะแนวหมู่นี้เป็นปาฏิหาริย์
อืม
ด้วยเนื้อนาบุญของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ แม่ค่ะแม่
การมองเห็นของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะ
โอ
อืม
สายตาขอ้งแต่ละคน
มึงบ่คือกันอีก
ใช่ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ
สองมาจริงๆ
ค่ะ
อื
อืม
ม
โอ้ยแม่อยากเป็นศูนย์เด้
อืม
เป็นอะไรก็รับชมรับฟังค่ะ สาธุสาธุ
อ่า ตัวที่แรกเขียนเก้าเก้าเนาะพี่
ค่ะ
เก้าบ่มาเอง
น้องเก้า
เก้า
สองเนาะ
อืม
ตัวตัวอยู่ตัวที่สองคือสองเนาะพี่น้องเด้อหามารุ่นตัวที่สาม
อืม
นี่ของ
น้ำกัน
ภูมิปู่แสนคำค่ะ
ตัวที่สาม ตัวที่สามเนี่ยขั้นรุ่นขั้นบอลลงเจ็ดก็ให้ลงศูนย์
ครับผม เออ
เป๊ะเลย
เอาเอา
บรรยากาศ
ย่านมีศูนย์
เลข
เออ
อยู่
ทูปปู่แสนคำนะฮะ
เออ เอามาลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เอาปังๆเลยงวดนี้พี่น้อง
ปังปังนะปูเด้อ
ปังๆเลยงวดนี้เนาะ
บรรยากาศกะถึงจะแดดแต่ว่าก็
เพราะว่า
อืม
ล่มช่วย
มัน
พอเสร็จภาวนาให้ลงลงเจ็ดกับศูนย์นะตัวท้าย
โอ้แต่ว่ามีในใจอยู่ตัวนี่พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
อ่า เจอ
ให้เหมือนกัน
เอาก้อนสิมานี่ก็มีในหัวใจคือกันก้อนสิจุดเมื่อคืนนี่น่ะนะ
เออ
ก้อนสิได้ทูบตัวนี้
เชี่ยเชี่ยเชี่ยให้ลงเชี่ยให้ลง
โอ
อืม
จ้า
้หาลองเมือง ปูสิว่าจังใดเท่านั้นขึ้นอยู่กับปูสิเขียนตัวใด
จ้า ก็ใส่ วิจารณญาณล่ะค่ะ เพราะว่าเฮามักเฮาชอบเป็น
อ่า
อืม
แนวทาง เปรียบเทียบ
ค่ะ
ครับผม
บ่แม่นว่า เออ จริงจัง
เออ
มันคง
ครับผม
มันเฮ็ดบ่ได้ค่ะ
แม่นค่ะ
แนวหมู่นั่น
ให้
อ่า
บท
เป็นสิทธิผลเด้อปู่เอ้ยเพราะว่านี่ครั้งแรกที่พ่อเสือร่วมเข้าไปที่จุดธูป
ค่ะ
โอ
เสี่ยงโชค
้ ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกครับครั้งแรกของที่พ่อเสือที่เขามาร่วมไปที่จุดจุด
อืม
อืม
ไอ้ธูปเสี่ยงโชคให้เป็นสิทธิผล ให้บังเกิดผล
อืม
สิทธิอมสิทธิมหาสิทธิสาธุ
สาธุมาแล้วปูก็จะเฝ้าปล่อยให้กันปูว่าคนรับไหว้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 
อ่าใส่ปีใหม่เนาะ
อันนั้นตัว ใส่ปีใหม่
อืม
ใส่ใส่
ตัว
จะสงกรานต์แล้วนี่โอ
ปีใหม่ไทยสงกรานต์เฮา
สงกรานต์
้แมนแมนแมน
อ่าจะได้เนาะ
แอดมินก็ชื่อ
เออ
สงกรานต์เหมือนกัน
เออ
แล้วมันก็เกิดเดือนเมษาเลยแม่
อืม
ใช่
ทั้งสองเลย
ก็
อืม
แอดเกิด
เกิดเดือนเมษาเพราะว่าจะปังๆทั้งสองเลย
โอ้ถ้าว่า
อืม
สาธุสาธุอืมสาธุ
เกิดเมษาก็คือ ช่วงนี้โกยเลย
ก้อย
ช่วงนี้โกยเลยช่วงนี้อ่าถ้าเกิดเมษาคือโกยเลย
เออ
อืม
ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเอาตัวที่สามจะฝ่าวเนาะพี่น้องท่านได้หอดท่านได้เห็นอยู่
เอาปูให้พ่อว่าปูว่าเออรอรอ
เนาะ ก็คือมีเก้า
อีกสักครู่ อีกสักครู่
มีสองเนาะ
มีเก้ามีสองหาสมุดก่อน
เพราะว่าเขาเฮ็ดตามมันวันเดือนปีเกิดของ
อืม
แอดมินค่ะ
อืม
นอนบ่หลับอยู่หมดคืน
เอา
ว่าหยัง อัน พระลุ่งพระล่วงพระรอด
โอ้ยตาไปไหนท่านว่าตาเพ่งบ่ได้อะ
แม่เนาะแม่เป็นโรคอันนึงในของแม่คือกันว่าแม่เป็นโรคอ่านหนังสือเยอะอิหยังเยอะไม่ทราบลิลิตพระลออีหยังแม่อ่านไปหมดมันก็ลิลิตพระล่วงลิลิตพระลอ
อืม
อย่าลูกเห็นเป็นห่า
ไม่พูด
หืม
อย่าพึ่งโอ้ห้าจริง ๆ ว่ะ
อืม
โอ้ยก็งามอีหลีว่ะน้องธันวาเห็นเป็นห้าจริงๆห้าย่าก็ว่าห้าเหมือนกัน
อืมเอา
อืม
สุดแต่เด้อพี่น้องสุดอ่าสุดแต่เพราะว่า
เออก็ สุดแต่แล้วแต่วาสนาเท่านั้นแหละ
เด็ก เอ่อทูบออกมาตัวไหนเนาะ
ค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองห้าวันนี้เฮาก็สิย้ายไปหายาคำแจวแต่เอ็ดเจ้าเอาศาสตร์ไปเด้อบ่มีศาสตร์ที่ญี่ปุ่น
อยู่บนของปูต้องหากเด้อเอาตอนนี้ไปก็ได้เนี่ยตรงๆก็ได้
บ่
เก้าสองห้า
โอ้โห
อาส
ใช่ไหม เดี๋ยวรอเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืมเดี๋ยวรอสักครู่
เราเบิ่งน้ำกันเอาแต่เอ็ดเอานี่ไปคนหนูไม่ต้องพูดเลย หนูเฉยๆเดี๋ยวย่าจะหยาดน้ำให้
พึ่ง
เออยกไปไปกับตาแอดไป
เอาให้ชัดเจน
อืม
น้องคันว่าว่าห้าก็ห้าโอ้แต่ว่าเก่ามีอยู่ แต่ว่า โอ้
อืมเก้าสองชัดเจนอยู่นะ
อืม
เก้าสองชัดเจน
รอดูตัวสุดท้ายก่อน
ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวไหนพี่น้องเนาะ
รอเบางตัวสุดท้ายว่าสีอีหยังแท้
อืม
ตกใส่เป็นหกซะบ่เนี่ย
ผู้ให้ตัวใดก็จังค่อยไปจับต้นชนไปครับ
อืม
เห็นบอกไอ้โตชัดแล้ว
สูตร ผมได้คิดพิสดารแล้วก็รู้งวดนี้ปังปังเฮ้งๆเลยงวดนี้
จ้าสาธุ
อืม
สาธุ สาธุ นั่นค่ะ ห้าค่ะ
อืมเอา
โทรศัพท์เราอยู่ไหนลูก
เอาสรุปก็คือเป็นเก้า
เดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้อยู่ในกระเป๋าเสื้อยะ
สองหาเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า เพราะว่าจานเรา เลือถ่าย เก้าสองห้า
อืม
อย่าหยาดน้ำให้ฉันกัน อันอีพ่อเอ้ยพ่อแสนคำผู้คำตา ผู้ที่ประขาว ผู้บุญคุ้มมื้อนี้มื้อสันวันดีที่แม่หน่อยมาขอเลขน้ำเด้อค่ะเด้อสาธุ
ไปเข้ามา ไปเลยไปเลย
ต่อไปสิไปหายาคำเพียวค่ะ
เป็น
อีทางโนยตนังโหตุอีทางโนยตนังโหตุอีทางโนยตนัง
อ้าวกรวดน้ำกับแม่หน่อยเลยนะคะ
อีทางโนยตนังโหตุอีทางโนยสาธุสาธุสาธุอีทางโนยตนังโหตุอีทางโนสาธุสาธุสาธุ
โอ้ ย สาธุสาธุ
เอาตามตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อสรุปก็คือเป็น
เอามาเอา สาธุสาธุเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆค่ะ
เก้าสองห้าเนาะพี่น้อง
อืม
สำหรับอะทูปปู่แสนคำครับ
เก้าสองห้า
เก้าสองห้าเนาะพี่น้องเด้อ
ห้าสองเก้าอ่ะ
อ่าหรือว่าตรงตรงใจกันบ่ตรงใจบ่พี่น้อง
สวย โอ้เลขทูบด้วยนี่อ๋อ
โอ้ยเลขถูก
เลขฮอตตลอดละ
เลขฮอตตลอดเลยนะคะนี่
อืมเลขฮอตตลอดเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วเด้อบานนี่เก้าสองห้า
อืม
สองห้าสองเก้าเก้าห้าเก้าสองอยู่ในนี้ละ
อ่า อืมเก้าห้า
ก็ต้องรอให้แม่ฝันดีก่อน
อืม
อืม
อ่าตั้งตั้งจังว่าจัง
ไปมาโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
จังว่าสรุปน้ำกันเนาะ
อืม วันนี้ก็คือได้เก้าสองห้า
ต้องรอแม่หน่อยเพิ่นอ่าอ่า
ว่ามื้อนี้เฮาขอค่ะ
โอ
ครับผม
ว่าต่อไปเฮาสรุปโค้งสุดท้ายค่ะ
้ อ่า
อืม
ว่ามันสิเป็นจังได
เอาตามนั้นแล้วพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับผมเนาะตามนั้นครับ
ไปเอาลูกไปจะได้นั่ง
สวัสดีครับ
ดีๆ เก้าสองห้านะคะ
โอ้ย งามเด้.